ฟุตบอลไม่ใช่แค่เกม แต่มันคือความหวัง ความเชื่อและหัวใจของผู้คนที่เต้นตามจังหวะของลูกบอล และบางครั้งเพียงแค่ เก้าสิบ นาทีในสนามก็สามารถเปลี่ยนทั้งฤดูกาลได้ ช่วง หก นาทีแรกของเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูจะเป็นฝ่ายที่ต้องตั้งรับแทบจะตลอด ถูกบุกกดดันอย่างหนัก เกมเหมือนจะไหลไปทางฝั่งตรงข้ามทั้งหมด แต่แล้วสิ่งที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างเกิดขึ้นจากจังหวะเดียว โดกูลากบอลขึ้นมาทางฝั่งซ้าย แม้จะใช้เท้าข้างไม่ถนัด แต่ก็กล้าเปิดเข้าเขตโทษอย่างแม่นยำ บอลลอยโค้งเข้าไปหาหัวของราสมุสฮอยลุนที่ยืนอยู่ในจุดที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบ การวิ่งเข้าไปรับบอล การชิงจังหวะ การเคลื่อนที่ที่เฉียบขาด นั่นคือภาพที่เราไม่ค่อยได้เห็นจากเขาในฤดูกาลก่อน แต่วันนี้มันคือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง ฮอยลุนกลับมาพร้อมความมั่นใจ และหัวใจที่กล้าชนกับเกมบุก ยี่สิบ นาทีแรก เจเรมี่โดกูคือคนที่โดดเด่นที่สุดในสนาม ความเร็ว การเลี้ยงบอล และการกล้าตัดสินใจทำให้เกมรุกของยูไนเต็ดดูมีชีวิตชีวาขึ้นทันที นาทีที่ ยี่สิบห้า จังหวะเล่นเร็วของเมสันเมาท์ทำให้โดกูได้จบสกอร์แบบเฉียบขาด ยิงหนึ่งแอสซิสต์หนึ่งในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง และนี่ไม่ใช่ครั้งแรก เพราะในเกมกับเวสต์แฮมก่อนหน้านี้ โดกูก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาคืออาวุธใหม่ของปีศาจแดง ครึ่งหลังเริ่มมาเพียง แปด นาที อามาด ดิยาโลก็ยิงประตูที่ สาม ในนาทีที่ ห้าสิบสาม จังหวะนี้คือบทพิสูจน์ของบอลจังหวะเดียว บอลเท้าสู่เท้า ไม่ต้องจับ ไม่ต้องแต่ง เล่นอย่างมั่นใจภายใต้แรงกดดัน โดยเฉพาะในแดนกลางที่คาเซมิโร่ บรูโน่ และเมาท์แสดงให้เห็นถึง ไอ คิว ฟุตบอลระดับสูง คาเซมิโร่จ่ายบอลเหมือนไม่ได้มอง แต่บอลไปถึงเท้าเพื่อนได้อย่างพอดี ทุกจังหวะ ทุกความเคลื่อนไหว เหมือนมีจังหวะดนตรีที่มองไม่เห็นควบคุมอยู่ เมสันเมาท์ก็เริ่มเล่นได้ไหลลื่น กล้าเล่น จ่ายแม่น วิ่งคุมจังหวะ แค่ขออย่างเดียว อย่าเจ็บเลย เพราะฤดูกาลที่เต็มไปด้วยเขา คือสิ่งที่แฟนแมนยูอยากเห็นมากที่สุด และแน่นอน เรายังมีบรูโน่ แฟร์นันเดส กัปตันทีม ผู้ไม่เคยปล่อยให้เกมช้าลง เขาคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนรับเป็นรุก คือคนที่ปลุกจังหวะของทีม และทุกลูกบอลสำคัญ มักเริ่มต้นจากเท้าของเขาเสมอ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้ยังคงต้องมีเขา เพราะเขาไม่ใช่แค่กัปตัน แต่คือจิตวิญญาณของเกมรุกที่แท้จริง นาทีที่ เจ็ดสิบ รูเบน อโมริมตัดสินใจเปลี่ยนผู้เล่น เก้า ตำแหน่ง ส่งสายเลือดใหม่ลงสนาม และเพียงแค่ สอง นาทีต่อมา อีธาน วิลเลียมส์ยิงประตูขึ้นนำเป็น สี่ศูนย์ ได้อย่างเฉียบคม เขาคืออีกหนึ่งผลผลิตจากอะคาเดมี่ที่อาจกลายเป็นดาวรุ่งแห่งอนาคตของโรงละครแห่งความฝัน แนวทางของอโมริมคือการสร้างใหม่จากรากฐาน